เฮ้ยไอจีเฮ้ยมึงดูรูปลงไอจีล่าสุดมาหน่อยดิมันลงอะไรวะ
มึงเอามือถือมา
คืออะไร
ยิ้มหน่อย เออ
ทำอะไรอ่ะ
อ่ะ กูปลดบล็อกให้มึงหมดแล้วทั้ง IG Facebook นะทุกอย่างมึงอยากส่องมึงอยากดูมึงดูเองไม่ต้องมาให้กูเปิด
กูไม่อยากรู้อะไรเรื่องของมันเลย
มึงตัดขาดแล้วว่างั้น
กูบือ
อันไปกรุงเทพที่ทางลัดเส้นไหมพ่อเจ้าต้องเริ่มจากขอนแก่นนะพ่อเด้อ
เริ่มจากขอนแก่น ไปใช้อีกสิ
เริ่มจากขอนแก่นแลนไซอุดรหย่อนมากกสินบินล่งอุบลวนมากร้อยเอ็ดเบ็ดหาโคราชฟาดมาสารคาม แวยามสงขลาถลาไปเชียงใหม่บ้านไผ่เมืองพ้นสกลหนองคายสุดท้ายกรุงเทพพ่อ
ท่านฮอดไปเนี่ย
ฮอดแล้ว
อ๋อมันฮอดแล้วที่กรุงเทพอ่ะ
คันฮอดแล้วเจ้าอย่าหลงนะพ่อเด้อ
ที่ไปใช้อีกคันนี้สิ
เริ่มจากพระโขนงตรงไปลังสิตชิดไส้บางบอนย่อนกลับคลองเตยเลยไปลักซี ขี่รถล่องลาดพร้าวย่างมาพระประแดงแซงใส่บางหน้ามหากันอยู่หมอชิด
อีจืน
ค่อยได้หลายแม่นยังอ่ะ
อีห่าเอ้ยอีหมาเดือนเก้า
เอาดีแล้วเนี่ยมาโดน
ว้าย
เจ้าวังนะตีหมาเดือนเก้าเจ้าบ่เห็นที่มันข้าโป่งนี่เป็นซูโม่กับบ่ออกตัว ซุ่มทากระทาได้เลยออกตัว ออกตัว
โอ้โหภาษาหมาเนาะ
มันไม่แต่เสียงหมาข่อยนี่หูจักภาษาสัตว์เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง เป็ดเทพกับหูเป็ดแกบกับหู
เป็ดเทพมันหยัง
เป็ดเทพกับเป็ดแกบมันโศกันเห็นหมาเสื่องกันโดนเป็ดเทพนี่โอ้เป็ดแกบนี่สิกะปาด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  มันนี่เป็ดเทพนี่ซองท้องไว้
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก มึงทำกันอย่าปาก
ที่เจ็บอยู่ทั้งกองไม้เป็น
อีห่ามึงเอ้ย หูจักภาษาสัตว์เบิดสุแนว
จักแล้วเจ้าบ่เรียนรู้คือข่อย
โอ้ยอีสัตว์
ฮะ
หาเฮ็ดหยัง
สัตว์ประเสริฐ
ชอบเวลาที่เธอยิ้ม ฉันน่ารักสวยเกินกว่าใคร ปากสีชมพู ตาเธอ โอ้ช่างน่ารักเหลือเกิน
พากย์โฆษณา challenge คุณจะทำได้ไหมกับการพากย์โฆษณาใน 6 วิไปกันเลยครับ
ใหม่ช้าหมดอดแน่ โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น วันนี้ถึง 30 เมษายน
นี่คืออีสานพรอมเตอร์เด้อมาเป็นผู้ประกาศอีสานพร้อมกัน พร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้ว
หนึ่งสองสามลุย
สวัสดีครับข้อยชื่อสงกรานต์ บ้านเครือวัลย์ ผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวนกแต่แต่บินข้ามไปตาล มื้อนี้สถานการณ์โควิด-19 คนติดหลายอีหลีอีหลอกะด้อกะเดี้ยทะลุพันพะนะ วิธีการป้องกันโควิดเด้อซุมสู งดเลาะซุมเจ้าอย่าสู่เลาะหลาย ยิ่งเลาะยิ่งแพร่กระจายเป็นตาย้านคัก อยู่แบบมอๆแมะๆเข้าใจบ่ มอๆแมะๆคือแปลว่าอยู่เฉยๆนั่นแหละ เวลาสิจกอิหยังก็ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ สิได้เมี้ยนโควิดให้ตายอากลาก จบข่าวเด้อ
หนูอยากรู้เคล็ดลับที่จะมัดใจชายอะแม่
หนึ่งงานบ้านงานเรือนค่ะลูก
งานบ้านงานเรือน
ใช่
อ่ะสองล่ะ
สองก็คือฝีมือการทำอาหาร
อ่ะสามล่ะ
สามก็คือโอ้ย เรื่องบนเตียงสิคะง้อเออ
แม่
อย่างมึงมันก็ฉ่ำมงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
แม่ของหนูนะแม่น้าหนูอ่ะ สิ่งที่หนูมัดใจผู้ชายเลยนะของหนูนะ
อ้าวก็บอกมาสิสัตว์
เพราะความสวยไงแม่
เออฉันกล้าพูดนะความสวยขนาดคนอื่นก็ยังสวยกว่ามึงยังเอาใจไม่ได้เลยอีเหี้ย กูอยากรู้จังว่าเจ้าหลวงตนนั้น มันมีสัมปชัญญะครบหรือเปล่า
แม่ว่าหนูสวยไหม
กระจกมีดูเอาเองค่ะอีสัตว์ เหี้ย ถามกูได้ทุกวันอีดอก
สมมติว่าพูดถึงประเทศญี่ปุ่นน่ะแม่รู้จักอะไรบ้างประเทศญี่ปุ่น
อ๋อ กูรู้จักเหรอคะ
อะไร
หนังเอ็กค่ะ
ตั้งแต่แม่เป็นกระเทยมาแม่เคยกินยาคุมไหมเคยเทคโฮมไหม
โอ้ยกูไม่เคยกินอีสัตว์
โอเค ไม่แม่
บ้าเหรอ
เดี๋ยวหนูพาแม่ไปซื้อยาคุมแล้วแม่จะ
อ๋อไปแดกเองค่ะกูไม่ไป
แล้วสรุปนี่คือแกงอะไร
เอาก็ต้มข่าไก่ต้มไก่กะทิข่าไงต้มข่ากะทิไก่อ่ะ
เอา
เออ
สรุปคือต้มอะไรกันแน่ต้มข่าไก่หรือต้มข่ากะทิไก่
ต้มกะทิไก่ค่ะโดยใส่ข่า
โอเค ต้มกะทิไก่ใส่ข่าก็คือว่ามันไม่ใช่ต้มข่าไก่ใช่ไหมตกลง
เออ ไม่ใช่
เอาแม่แล้วมันต่างกันยังไงแม่หนูงง
นะคะ โอ้ยรำคาญ
เออพี่อิงลียาวิน
อีสัตว์เอ้ยมึงมาทำเองไหม
ยา วิน
เออ
ฮารอย
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่น้อย รักพี่ไข่น้อยคนเดียวนะพี่ พี่มานพี่โมกระชูกระช่วงพี่แทงพี่ลวงบางเลาะบางเหนุ่มอื่นมากมีไม่เคยสนใจ
หนุ่มหล่อมาเลเลตาหา น้อง เสนอข้าวของเงินทองมาให้ วันก่อนในหัวดูตัวแล้วชอบจะมอบของขวัญรถคันยาวใหญ่เป็นรถไฟเลยไม่ต้องการ มีเสียรายได้มาชวนน้องไปมาชวนน้องไปท่องเที่ยวภูเก็ต
มีเสียหลายรายมาชวนน้องไปท่องเที่ยวภูเก็ต
น้ำใสหาดสวยเสด็จเป็นไข่มุกแห่งอันดามัน หมู่เกาะพีพีสวยระดับโลกขึ้นชื่อลือลาน ปากกาดังสวยน้ำ
น้องคะเดี๋ยวพี่ขอถามมาได้หน่อยจังหวัดโคราชนี่จังหวัดเดียวกับนครราชสีมาหรือเปล่าน้อง
ใช่ค่ะจังหวัดนครราชสีมาค่ะขายโง่เนอะอีดอก โอ้ โคราชก็คือจังหวัดนครราชสี
เจ้าหลวงหลอกให้ไปนัดเจอที่ถนนใหญ่
แหมอีสัตว์กูไม่มีความมั่งถึงขนาดนั้นไม่เคยคุยกับเจ้าหลวงตนใดจิตโง่นะคะเพราะฉะนั้นกูเจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือควายค่ะ
วันก่อน
<laughs> เพราะฉะนั้นนะคะความรักมันทำให้คนตาบอดค่ะนะคะเพราะฉะนั้นดูพระมหาเทวีเจ้าช้ำไปแล้วเราอย่ายึดติดความช้ำค่ะนะคะความเจ็บและความเจ็บความช้ำนะน้อง
ความเจ็บความเจ็บความช้ำ
นะคะ ความเจ็บและความเจ็บความช้ำโบรักสีดำมันทุกเขาซึมถูกเขาซึมกันเสียให้พอ สัญญาบักเขานานซึ่งเข้าไปเอาซึ่งไหลซึมเพราะฉะนั้นนะคะความเจ็บหรือความเจ็บความช้ำเนี่ยอย่าให้มันเกิดขึ้นที่เมืองทิพย์ นะคะ